นี่นะฮะ อยู่ FinexBox นะครับผมซื้อเหรียญ MCASH ไว้นะฮะก็ ซื้อไว้แล้วเนาะก็จะถอนหมดนี่เลยนะฮะ อ่าซื้อ ซื้อหนึ่งหกศูนย์เหรียญเนาะบังเอิญว่าโดนหักค่าธรรมเนียม ไปหน่อย ศูนย์จุด ไม่ใช่ดิ หักไปตั้ง ศูนย์จุดสอง เอ้ยหนึ่งสี่ ก็ ถอนเหรียญก็แล้วกันฮะ withdraw นะ withdraw นะฮะแล้วก็ เพิ่มที่อยู่กระเป๋าก่อนนะ ผมก็ไปเอาที่อยู่ ใน Tron link มาวางนะครับ Tron link มาวางอ่าไม่ใช่นะเนี่ย เอาที่อยู่ผิดมานะเนี่ย เดี๋ยวไปเปิด Tron link ก่อนนะ พยายามอย่าเอาที่อยู่คนอื่นมาวางนะครับ อ่า ผมก็อันนี้นะ เอาที่อยู่คนอื่นมาวางก็ไปกระเป๋าที่อยู่คนอื่นนะฮะ ตัวนี้เขียน ที อาร์ ซี ยี่สิบ ก็แล้วกันนะ อืม ที อาร์ ซี ยี่สิบ นะ หรือว่าจะตอนก็ได้นะจริงๆละ MCASH นะฮะ กด submit นะฮะ MCASH ที อาร์ ซี ยี่สิบ อันนี้เราผูกกระเป๋าแล้วเขาบอกไม่ถูกต้องนะเดี๋ยวผมลอง ลองพิมพ์คำว่า ที อาร์ ซี ยี่สิบ อ่าเขาให้ใช้ ที อาร์ ซี ยี่สิบ นะไม่ต้องไปเขียนอย่างอื่นใส่ ตรงนี้นะฮะเขาบอกว่าถอนได้สูงสุด หนึ่ง สอง สี่ หก สอง สี่ หก แปดตัวละสิบล้านเหรียญนะ ผมก็ ผมก็จะถอนหมดเลยนะหนึ่งห้าเก้าจุดแปดสี่นะฮะ ตรงนี้นะฮะให้ไป ไปเอารหัสเลขสี่ตัวหรือหกตัวนี้แหละ อ่านี่ผมส่งไปที่อีเมลนะฮะเดี๋ยวเราไปเปิดอีเมลกัน มาที่อีเมลนะก็มีบอกอีเมล FinexBox นะฮะ FinexBox เลขสี่ตัวนะฮะ เดี๋ยวเราคัดลอกไปก่อน ช่องนี้นะเอา สอง เอฟ เอ มากรอกนะฮะ ผมก็มีแยกหน้าจอสองหน้าจอเนาะผมก็ อ่ามันก็จะสะดวกหน่อยนะฮะมือถือใครแยกหน้าจอได้นะฮะ อ่ะเรียบร้อยนะฮะกด transaction นะฮะ complete นะฮะแปลว่ารอ ก็ประมาณนี้นะฮะวิธีการถอนเหรียญ MCASH นะมีค่าธรรมเนียมอยู่ที่ ศูนย์จุด ศูนย์สี่ ตัวนะฮะแล้วก็ สาม BTC ประมาณสี่สิบกว่าบาทนะครับค่าธรรมเนียมเนาะ ก็ถอนขั้นต่ำนะฮะหนึ่งร้อยเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยว ฝากเข้าขั้นต่ำ หนึ่งพัน นะ หนึ่งพัน MCASH แต่ถ้าถอนไม่มีขั้นต่ำนะฮะ M Coin ฝากขั้นต่ำ เอ็ม เอ็ม เอส Coin นะฮะฝากขั้นต่ำหนึ่งร้อยเหรียญ ฝากขั้นต่ำหนึ่งร้อยนะฮะถอนไม่มีขั้นต่ำนะแต่ว่าเราไปจ่ายค่าแก๊ส BTC นะฮะ Bitcoin อ่ะคลิปก่อนๆผมก็จะใช้วิธีเอาเหรียญ TRX เทรดเอา Bitcoin มานะฮะอ่ะอันนี้ก็รอนานนะ รอนานหน่อย รอการตรวจสอบนะครับ ตามที่เขาแจ้งไว้นะ ก็ อ่าเดี๋ยวดูภาษาอังกฤษแล้วกันเอ่อแปลภาษาไทยนะครับ สิบห้า นาทีถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะ อ่าโอเค เดี๋ยวคลิปนี้เราก็ลากันไปก่อนฮะ เดี๋ยวติดตามคลิปถัดๆไปนะฮะ ก็สวัสดีนะครับ